ถึงโรงแรม The Imperial เชียงแสนแล้วนะคะ ดูท่าลงของคุณยายนะคะ คุณยายเบาๆนะคะ คุณยาย โอ้ คุณยายเฝ้าเก้าอี้เลย เป็นไงคุณยายบอกฉันไม่อยากลงเก้าอี้ ฉันจะเดินลงเองเนี่ยเป็นไงคะ นี่ ไม่พอใจไม่พอใจ ทีหลังอย่าเอาเก้าอี้มาวางให้ฉันนะ นี่ดูทำเสียงตีงวงด้วยอันแน่มีอาการนะคะ ทีหลังเข็นไม่ต้องเลยนะเขาว่า ถึงแล้วนะคะ ถึงแล้วค่ะ จุดถึงที่หมายแล้วนะคะ The Imperial นะนี่ บรรยากาศโรงแรมนะคะ โรงแรมใหญ่มาก นี่ค่ะนะคะบรรยากาศดีมากเลย ถึงแล้วนะคะ